สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล EUROPA LEAGUE นะครับเป็นนัดที่ ห้า แล้วนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับโบโดกริมนะครับทีมแกร่งนะครับจากฝูงจากลีกนอร์เวย์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเตะกันในคืนวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับเวลาตีสามนะครับหรือตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วช่อง TikTok ให้กลับไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งชาวบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับแหมเกือบจะดีแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวของรูเบนอโมริมนะครับในนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเพียงแค่หนึ่งนาทีนะครับในการเริ่มเกมก็ได้ประตูทันทีจากมาคัสแรชฟอร์ดนะครับโอ้โหดีอกดีใจกันทั้งโลกเลยนะสำหรับแฟนผีนะครับแต่ว่าการเริ่มต้นของรูเบนอโมริมนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแมนยูเนี่ยนะครับเล่นนะครับได้ดีในช่วง สิบ นาทีแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นว่านะครับเจอเกมบุกสวนกลับนะครับของทางเจ้าบ้านอิปสวิชนะครับแล้วก็ถูกตีเสมอได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากทางโอมารีฮัตชินสันนะครับในช่วงก่อนจบครึ่งแรกนะครับทำให้ครึ่งหลังเนี่ยอโมริมอโมริมเองนะครับก็ต้องแก้เกมนะครับด้วยการส่งลูกชอกับอุกาเต้ลงมาช่วยในเกมรับนะครับก็เหมือนจะดีขึ้นนะส่วนตัวรุกเนี่ยนะครับก็ส่งฮอยลุนกับเซิร์กเซ่ลงมานะครับโดยเฉพาะเซิร์กเซ่เนี่ยโอ้โหดูไม่ค่อยเข้าระบบแล้วก็เชื่องช้ามากๆนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อกับทีมหรือเปล่านะครับในส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยถือว่าโอเคนะไม่ว่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์นะครับกานาโชอ่าแบบนี้นะครับก็เล่นได้ตามแท็กติกนะครับที่อโมริมวางไว้นะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแท็กติกนะครับเป็นครั้งแรกนะของของสโมสรแมนยูในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหอโมริมเนี่ยนะครับว่าใจถึงจริงๆมาถึงก็เปลี่ยนแท็กติกเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องมองระยะยาวเนาะมองถึงอนาคตของทีมนะครับว่าผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็จะมีสูตรสำเร็จของเขานะครับแต่ว่านักเตะก็ต้องเล่นให้เข้าตามระบบด้วยนะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับสำหรับเกม EUROPA LEAGUE นะครับจะมีนักเตะของแมนยูที่มีการบาดเจ็บนะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟนะแฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์เลนเดเลฟนะครับเลนี่โยโรไม่น่าจะลงได้ลิซโนมาติเนสก็ไม่น่าจะลงได้นะครับส่วนนักเตะตัวอื่นตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าครบนะจะมีปัญหาก็แค่ในส่วนของสี่เซนเตอร์แบ็กนั่นเองนะครับอาจจะต้องเอาลูกชอเอามัสราอุยนะครับหรือจอห์นนี่อีแวนเนี่ยไปยืนตรงนั้นกลับมาไทยได้ลึกด้วยนะครับ ไปดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับโบโดกริมนะครับทีมแกร่งจากลีกนอร์เวย์กันบ้างนะครับหลังฟอร์มย่ำแย่มาถึง สี่ นัดนะครับโบโดกริมเนี่ยก็บุกไปชนะทีมออสนะครับทีมเบิร์ของตารางไป สอง ประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของแพทริกเบิร์กนะครับตั้งแต่นาทีที่ สอง และได้อีกหนึ่งประตูในครึ่งหลังจากปีเตอร์ฮิวส์นะครับการกลับมาชนะครั้งนี้นะครับทำให้โบโดกริมเนี่ยนะครับมีโมเมนตัมที่นะครับดีเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะมาเจอกับแมนยูนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีการแซงนะครับทีมบรานนะครับกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของลีกนอร์เวย์นะครับโดยนำอยู่หนึ่งคะแนนด้วยนะครับผลงานในถ้วยยุโรปนะครับโบโดกริมเนี่ยเริ่มต้นนัดแรกได้ดีนะครับชนะปอร์โต้ไปอย่างสุมัน สามสอง นะครับแล้วก็เสมอยูเนียนเซนกิลอยส์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ นะครับสร้างความตกตะลึงนะครับโดยนะครับชนะทีมบราก้าจากโปรตุเกสไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นชัยชนะครั้งที่ ยี่สิบห้า จากสิบเอ็ดเกมเหย้าในยุโรปด้วยนะสำหรับโบโดกริมนะครับนอกจากนั้นนะครับนัดล่าสุดเนี่ยมีแพ้คาราบักไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้มีเจ็ดคะแนนนะครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับดีกว่าแมนยูเล็กน้อยนะครับนักเตะที่บาดเจ็บลงสนามไม่ได้นะครับก็จะมีดานิเอลเบสซี่นะครับปีกขวาหมายเลขสิบคนสำคัญซามูเอลบูกดาคอฟสกี้ปีกซ้ายดาวรุ่งนะครับเกิดโฮเบิร์กเวตตินะครับกองกลางเจ็บข้อเท้านะครับไซเวอร์สคิดนะครับที่เจ็บเอ็นไขว้หน้านะครับทั้งสี่คนนี้จะลงสนามไม่ได้แน่นอนนะครับมาดู head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแมนยูไม่แพ้ใครในสี่นัดหลังสุดแมนยูไม่แพ้ใครในบ้านในห้านัดหลังสุดนะครับโบโดกริมชนะหนึ่งนัดเท่านั้นเองจากห้านัดหลังสุดนะครับแมนยูเนี่ยยิงอย่างน้อยนะครับหนึ่งลูกในเจ็ดนัดหลังสุดโบโดกริมเล่นห้านัดหลังสุดนะครับเก็บคลีนชีทได้หนึ่งนัดนะครับแมนยูถ้าออกนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจะชนะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนยูนะครับมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่สองประตูต่อนัดโบโดกริมนะครับมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันที่แมนยูกันก่อนนะครับอามัดเดียโลปีกขวาวัยยี่สิบสองปีนะครับทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับนัดที่แล้วเนี่ยแอสซิสต์ไปหนึ่งลูกนะครับได้รับคำชมอย่างมากนะครับในการเล่นวิงแบ็กนะครับในระบบ สามสี่สาม นะครับลูกการนี้ลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดทุกรายการนะครับยิงสามก็อีกสามแอสซิสต์ถือว่าโอ้ได้ลงต่อเนื่องเลยนะครับเป็นดาวรุ่งของแมนยูที่แฟนๆแมนยูทั่วโลกนะครับอยากให้นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ยืนระยะนะครับในตัวจริงนะของทีมไปนานๆเลยนะครับไปกันทางฝั่งโบโดกริมกันบ้างนะครับแพทริกเบิร์กกองกลางตัวรับทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับยิงประตูติดต่อกันมาสองนัดแล้วนะครับลงเล่นให้ทีมไป สิบสี่ นัดทุกรายการนะครับยิงได้ สิบสอง ประตูกับไปหกแอสซิสต์นะครับนักเตะที่เล่นเกมรับและรุกดีนะครับเป็นหัวใจสำคัญของทีมนะครับแล้วทำให้ทีมโบโดกริมเนี่ยเป็นจ่าฝูงของลีกนอร์เวย์เวลานี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับทางแมนยูนะครับคาดว่ารูเบนอโมริมเนี่ยจะใช้ระบบเดิมนะครับคือ สามสี่สาม นะครับแต่จะมีปัญหาในเกมรับว่าจะใช้ใครนะครับเป็นเอ่อเป็นเซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวายืนนะครับประกบกับทางมาเทเดลิกนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับลุคชอเนี่ยนะครับหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับอาจจะได้ลงในนัดนี้เลยนะครับ ระบบ สามสี่สาม นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอเดโอนาน่านะครับกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนจอห์นนี่อีแวนมาเทเดลิกและลุคชอนะครับกองกลางสี่คนนะครับวิงแบ็คขวาใช้อามาเดียโลวิงแบ็คซ้ายนะครับน่าจะ drop นะครับทางดิโกดาโลที่ไม่สามารถตอบโจทย์นะครับในแมตช์ที่แล้วได้นะครับได้ใช้เป็นนุแซมมาลาอุยแทนนะครับคู่ตรงกลางเป็นอุกาเต้กับคาเซมิโร่นะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาเป็นบูโน่แฟร์นันนะครับแล้วก็ตรงกลางหน้าเป้าเป็นมาคาแรชฟอร์ดทางซ้ายฮาเรโดกานาโชนะครับ ทีมโบโดกริมกันบ้างนะครับโบโดกริมเนี่ยนะครับมีการพักตัวหลักสามสิบคนนะครับในนัดที่ผ่านมาด้วยนะครับเก็บตัวมาเล่นกับแมนยูนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน่าจะมาในระบบนะครับที่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับคือ สี่สามสาม ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับนิกิต้าไฮคินนะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาใช้นะครับเฟดร็อกสตอสตอเจโรนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นยอสเตียนดุนตอสเซนนะครับยิงคู่กับโอดินเยอร์เทิร์ฟนะครับและใช้เฟดริกยอคานเป็นแบ็คซ้ายนะครับกองกลางสามคนแพทริกเบิร์กกัปตันทีมจะดูแลในเกมรับมีอูลิกซอนเนตกับบุนสตาฟเฟดนะครับช่วยกันในแดนกลางนะครับข้างหน้าสามคนเบกขวาใช้ดิบบิกแมตตาที่ซื้อมาจากโรเงเกนนะครับตรงกลางใช้แคสเปอร์ฮอกนะครับเป็นหน้าเป้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กนะครับแล้วก็ปีกซ้ายจะเป็น เป็นนักเตะชื่อว่าฟิลิปซิงเกอร์นาเจลนะครับที่ยืมมาจากทีมคลับบูสนะครับ ทัศนะนั้นนี้นะครับมองว่าแมนยูนะครับเล่นในบ้านนะครับถือว่านะครับกำลังนะครับต้องการชัยชนะเป็นนัดแรกของรูเบนอโมริมด้วยนะครับทีมโบโดกริมเนี่ยถึงว่าจะเป็นจ่าฝูงของลีกนอร์เวย์แต่ว่าด้วยสภาพตัวผู้เล่นนะครับความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยและการมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับไม่น่าจะมีโอกาสชนะแมนยูได้แมนยูน่าจะชนะไปนะครับสวยๆเลยนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์ในไซต์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติ่งกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ